กองบัญชาการกองทัพไทยกับงานส่งเสริมการเกษตร สวัสดีครับ มาติดตามงานส่งเสริมการเกษตรของสำนักงานพัฒนาภาค 2 ครับ เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ 2566 กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 จัดกำลังพลชุดผสมเทียมของหน่วย ให้บริการผสมเทียมโคพันธุ์ซาฮิวาน รวมทั้งปฏิบัติการด้านปศุสัตว์ให้แก่ประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าบ่อจำนวน 1 รายรวม 1 ตัวครับ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ได้ประชาสัมพันธ์การปฏิบัติงานของกองบัญชาการกองทัพไทย มีความพร้อมในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มขีดความสามารถในพื้นที่อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ มื้อเดียวกันนี้ครับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 ก็จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ภายในที่ตั้งหน่วยครับฟาร์มต้นแบบนทพในโครงการ 1 นพค 1 ฟาร์ม 1 โรงเรียน 1 ชุมชน เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตร และเป็นแหล่งเรียนรู้ภายในที่ตั้งหน่วยละเว้อพี่น้องครับณหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 21 สำนักงานพัฒนาภาค 2 บ้านโคกหนองแวงตำบลนายุงอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับนักรบสีน้ำเงินต้องเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาสครับ